โอ้ งัวออกคอกมากินข้าวเพิ่นพี่น้อง ข้าวหว่าน โอ้ ย่ำเบิดล่ะ งัวไอ้โชค งัวไอ้โชค ไอ้โชคไปไสน้อ ไอ้โชคเอ้ย งัวเจ้าออกมากินข้าวเพิ่นแล้วนี่ พี้เด้อ พี้ งัวอยู่พี้เด้อ สบายดียามสวยจ้าพี่น้อง สบายดีเบิดสู่คู่สู่คนเด้อจ้า ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่น้องบอยเช่นเดิมเด้อจ้าพี่น้อง ย่างมาสิมาถอนยอดข่าให้ลูกค้าพี่น้อง เห็นงัว งัวน้องโชคออกมากินข้าวเพิ่น เอะอะโวยวาย ป้าบัวก็ได้ฮ้องดังแน่จักหน่อย มันก็ทั้งกินข้าวกินหญ้าหั่นแหละพี่น้อง <laughs> ข้าวกันนี่ แต่มันก็สิเหยียบสิย่ำหั่นแหละเนาะจ้ะ ตามพ่อน้องบอยไปถอนยอดข่ากันต่อพี่น้องจ้า เดี๋ยวเจ้าของเพิ่นก็มาเอาดอก มีลูกค้าสั่งยอดข่า 40 บาทพี่น้อง เท่าใดก็ขาย ป้าบัวนะขายไปเรื่อยๆ เฒ่าเอ้ย เฒ่าอีกแล้ว เอิ้นเฒ่าอีกแล้ว โอ้ย อยากขาย อยากขายยอดข่าอ่อนๆเด้อจ้า กำลังขึ้น กำลังงามบัดนี้ เพิ่นได้น้ำเต็มที่แล้วพี่น้องเอ้ย มีแต่ยอดมุกๆ อ้วนๆ งามๆ ซื้อซอยพ่อน้องบอยแน่จ้า ข่าจ้า ลูกค้าก็เริ่มอิ่มแล้ว ตอนแรกรัวๆ ปังๆ ตอนนี้เริ่มเงียบหายไปแล้วพี่น้อง เขาเจ้าก็อิ่มแน่ละเนาะ <laughs> ได้มื้อละ 10 ละ 20 แล้ว บ่รัวๆ คือแต่ก่อนแล้ว โอ้ย โอ้ พ่อน้องบอยเพิ่นถอน แก่ไปบ่จักเขา
จัก แก่ไปบ่
แก่ไปบ่จัก แก่ไปบ่จักเนาะพี่น้อง อันนี้ข่าเหลืองพี่น้อง ข่าเหลืองป้าบัวบ่ได้ขาย เก็บไว้กินเอง หัวเพิ่นสิออกสีเหลืองคือขี้หมิ่นนี่เด้พี่น้อง แซ่บข่าอันนี้ แต่ปลูกยาก ปลูกแต่ดนๆ แหละ เพิ่งได้ส่ำนี้กอ มาพี่น้อง ป้าบัวสิซอยลุงพรถอน ก็บ่หลายดอก 40 ลำ 40 กว่าลำ แถมให้เพิ่นนำเนาะจ้ะ มัดให้เพิ่นก่อนพี่น้องจ้า โอ้ย สะออนเด้ งามเด้ งามเด้ งามเด้พี่น้องเอ้ย อ่อนดีขนาดพี่น้องเอ้ย ล็อกปอกแป๊กมาแล้วบ่ บรรยากาศก็ดีดี มื้อนี้ครึ้มครึ้ม
ฮ้อน ฮ้อนเด้
ได้แล้ว หนึ่งมัดแล้ว ได้ครบหนึ่งมัดแล้วเด้อเฮ้ย ยังอีกหนึ่งมัด หาตัดลำแก่เพิ่น หาตัดลำแก่เพิ่นมามัดเอา ดอกกระเจียวบ่ ยังอ่อนอยู่
ยอด
เออ
ต้นกระเจียว มันบ่แม่นยามมันออกดอก ดอกกระเจียวมันหมด
มันออกแต่ตอนได้ผลใหม่มันน่ะ ดอกกระเจียว อันป่าดอกกระเจียว บ่แม่นดอกกระเจียวพันธุ์เนาะ ออกแล้วก็อยากแล้ว ไปได้แล้ว เพิ่นก็ได้บ่ได้อยากออกซ้ำแหละ บ่คือดอกกระเจียวพันธุ์ ยอดข่าก็งามแท้ๆ ตัดแต่งออกตัวพีก็พี่น้อง โอ้ย หน่อก็ติดไปนำ หม่องมันดินมันล่มเนาะ หม่องดินล่มก็ขึ้นมาเบิดแง่งเลย ดึงแนวนี้ นี่พวก ตัดหางมันออกปะ หยาอยู่ งามเนาะ ป้าบัวขึ้นมาแต่ท่งน่ะ ยังบ่ทันได้ฮอดแต่ล้างหน้าอาบน้ำซ้ำเด้พี่น้องเอ้ย มีแนวเฮ็ด เฮ็ดต่อต่อต่อไปเรื่อยๆ
หลายลำอยู่
เออ เบิ่ง นับเบิ่งก่อน หน่อน้อยเพิ่นหลาย กำลังขึ้น หน่อน้อยเพิ่นนี่เนาะ กำลังขึ้น 4 6 8 10 12 4 เฮาก็ได้ 16 ขาวเฮาก็ได้ 16 ลำ เบิ่งป้าบัวหาหย่อนเอาทางนี้ซอยก่อน ครบจำนวนเรียบร้อยพี่น้อง
เอามา ตัวมีหัว ตัวบ่ได้มีหัวมา สามนะครับ เอามาสองอัน มาแล้ว
โอเค เฮ็ดทุกอย่าง
ใส่มีดเด้
กินข่อยแล้วพี่น้อง เอาก่อน ข่อยมา ข่อยตัดตัวนี้ก่อน โอ้ย
หาหย่อนดอกกระเจียวอยู่ลุ่มมันก็มาปลูกแล้ว นี่อันหนึ่งงาม
ปลูกแล้วมันหก มันหก มันก็บ่อยาก
ปลูกแล้วปลูก
มันก็บ่อยากเป็นดอกให้แล้วเนาะพี่น้อง มันหกหลายอย่างหลายแนวกะด้อ อีกอย่างหนึ่งก็คันหนองมันก็ดินมันเริ่มแน่นแล้ว มันหลายปีเลย
ไป
ไป เรียบร้อย ได้ตามออเดอร์แล้ว ไปพี่น้องไป
ไปพี่น้อง
ไปส่งให้เพิ่น เพิ่นนั่งรออยู่หน้าฮ้านป้าบัวพุ้นแหละจ้ะ
นี่
เรียบร้อย ได้ตามออเดอร์จ้ะพี่น้องจ้า สองมัด มัดละ 20
บ่ายโมงก่อน มันบ่มา มันก็บ่ได้กิน
ซ่ำสิกินมัดละ 20 บาทพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ โอ้ย
มึงบ่เห็น
กล้องป้าบัวคือเป็นวืบๆ นั่นนี่เนาะ
มีจ้ะ มีจ้ะ บ่มี
ครึ้มๆ คือฝนสิตก แต่ก็บ่ตกเนาะเฮ้ย
หมดแล้ว กินหมดแล้ว
โอ้ย สิเงาะอีกเด้
ไปต่อ <laughs> ลูกค้าข่อย <laughs> มีขี้เกียจเหรอ ป้า โอเค ขอบใจ ขอบใจเฮ้ย ขอบคุณ ขอบคุณ แต่จั่งว่ากันใหม่ มีหยังก็โทรมา โดย ป้าบัวก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้แล้วเด้อจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามาชม เข้ามาให้กำลังใจป้าบัวและครอบครัวเด้อจ้าเด้อ อยู่ดีมีแฮง มีความสุขกันทุกคนเด้อจ้าพี่น้อง ไปแล้ว สบายดีจ้า